กับสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
วันนี้มาพบกับ สองไอ้น้องเขาเนาะอันนี้เป็นน้องชาย นี่เป็นอ้ายเนาะ นี่หลังจากเขาไปเก็บมักกุกได้สองสามมื้อแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ บ่มีเวลาพัก จะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศยามแลงเนาะ ภายในบ้านเนาะทุกคนเอ้ยจะเป็นแบบนี้ ฝนตกเนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็น เฮือนของข้อยเอง เฮือนก็ยังบ่มีบ่อน เฮือนเฮือนก็ยังบ่ดีเทื่อเนาะ ยัง มุงหญ้าอยู่เนาะทุกคน ยังเป็นเฮือนดั้งเดิม โอ้ย เกือบตก เด็กน้อยเนาะ อันนี้เป็นลานทรายเนาะทุกคน เห็นยัง โอ้เนาะเอ้ยวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมยังใช้ชีวิตแบบ ดั้งเดิมเนาะทุกคน อ่าเกลือเป็ด อีแม่เกลือเป็ด เกลือตัวหมา เอาทุกคน
วันเทอุ่นอีเทอีวันแทน
บรรยากาศภายในบ้านภายใน บ้านใหญ่เนาะพี่น้องโอ้นฮอดลมพุ่น จำถึงเนาะ แปลงเฮือนก็ยังบ่แล้วเนาะทุกคน จักหน่อยจะพาไปเบิ่ง เฮือนที่
มันมา
ตั้งปะแล้วเนาะทุกคน
ค่าโทรศัพท์นี่
นี่เฮือนของข้อยเองเนาะนี่นะ เฮือนจะเป็นประมาณนี้นี่แม่น คอกไก่เนาะพี่น้อง นี่จะเป็นเฮือนของข้อยเองจะพาทุกคน ไปเบิ่งเฮือนที่กำลังตั้งเนาะทุกคน เจ็ดเจ็ดเจ็ด พุ่นเฮือน กำลังปลูกเนาะปลูกปีกาย เออตั้งปีปีกายเนี่ยเนาะยังบ่ทัน มุงหลังคาเนาะทุกคน โอ้ยอย่าเร่สวัสด ไอ้ ดินเฮือนของข้อยเองนั่นนะ จะมาพาทุกคนมาเบิ่ง เฮือน ที่กำลัง ปลูกเสาปะ ได้สองสามเดือนแล้วเนาะทุกคน ยังบ่ได้ มุงหลังคาเทื่อเพราะว่า ช่วงนี้เศรษฐกิจมัน ตกต่ำบ่มีทุนมีฮอดเนาะทุกคน ต้องรอท่าอดอยู่ก่อน นี่มันจะรวบเนาะดินที่เรา ถมนั่นนะ ฝนตกมันจะรูปเนาะทุกคน อันจะเป็นเด็กน้อยเขาเตะบานเนาะทุกคนจักหน่อยจะพาทุกคนไปเบิ่งเขาเตะบานเนาะทุกคน นี่จะเป็นเดินเตะบานเนาะทุกคนเดินเตะบานเอาเด็กน้อยเดินเกือกขี้ตมเนาะทุกคนเอาสู้ๆเอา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 ล็อกล็อกล็อกนั่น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 บ่เป็นง่ายเนาะทุกคนเอานี่นะเฮือนพาทุกคนมาเบิ่งอีกมุมหนึ่งเป็นแบบนี้เนาะนี่ก็เป็นเส้นทางลงไปฮอดเส้นทางใหญ่พุ่นเนาะจวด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 เอาจักรเวอ <laughs> โอ้โธ่เมื่อยสุด <laughs> ว้านักเตะอมตะนักเตะบานอมตะ
โอ้ยเลือดเลย
<laughs> นักเตะรุ่น
มีเปิดยาวต้น
<laughs> นักโกนเบื้องนั้นนักเฝ้าประตูอ้าว <laughs> ว้าวปั่นนางบักทิ้งอยู่ทุกคนเกลือขี้ต้มอย่างเดียวการที่อัปเดตเฮือนของคอยก็จบแค่นี้แล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้ก็พาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งอ่านก็เป็นว่าเราเข้าเนาะมันปะเข้าปะนำเนาะทุกคนอันนั้นจะเป็นได้เข้าแล้วก็จะเอาไปปะอันเนาะต่างหากเนาะทุกคนนั่นเอ้มุมบ้านงานแบบดังเดิมเป็นเฮือนครัวเนาะทุกคนบรรยากาศยามแลงอากาศสดชื่นอยู่กับธรรมชาตินะทุกคนบายบายเนาะจบคลิป